สวัสดีครับ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้ จะพาไปดู ต้น โป๊ยเซียนนะครับ อันนี้เป็นต้นโป๊ยเซียนดอกสีแดงนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ดอกใหญ่ต้นใหญ่ครับเพื่อนๆเห็นดอกเห็นดอกเขาไหมครับ นี่ครับ ดอกใหญ่มากครับ สวยครับ ข้างล่างก็มีครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ ที่ปลูกที่บ้านเองนะครับ สวยมากครับเพื่อนดูได้เลยครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ครับ สวยมาก ดอกสีแดง สดเลยนะครับ โป๊ยเซียนขยายพันธุ์ง่ายครับเพื่อนๆขยายพันธุ์โดยการ ปักชำนะครับนำกิ่ง กิ่งนะครับ กิ่งนี้กิ่งตรงนี้ก็ได้ครับ ตัดแล้วก็ไปปักชำลงดิน ใน กระถาง ดินใส่ดินนะครับ ก็ได้เลยนะครับ นี่ครับปลูกไว้บ้านไว้เป็นมงคลครับ เสริมบารมีนะครับ ต้นโป๊ยเซียนเห็นไหมครับ ดอกสวยๆครับเพื่อนๆสีแดงสดเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมเอากิ่งของเขาไป ชำไว้สี่กิ่งกับปักลงดินธรรมดาเขาให้เขาออกรากนะครับ อันนี้คือต้นแม่ต้นแม่พันธุ์ของที่บ้านผมเองนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูดอกครับ สวยมากครับ อ่าดอกใหญ่ครับ อันนี้ขยายพันธุ์ง่ายครับเพื่อนๆขยายพันธุ์โดยการปักชำลงดินธรรมดาครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปดู กิ่งที่ผมนำไปปักชำนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้คือ กิ่งปักชำที่ผมได้ปักชำไว้นะครับ เมื่อกี้กิ่งต้นพันธุ์ต้นพันธุ์มาเนี่ยผมเอามาจากกิ่งพันธุ์นะครับเห็นไหมครับเอามาสี่กิ่ง ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ปักชำได้ประมาณ สองเดือนนะครับเพื่อน เห็นไหมครับเห็นต้นครับไหมครับตอนนี้ออกรากแล้วครับ เพราะว่าเขาออกใบออกดอกแล้ว เห็นไหมครับ นี่กิ่งเล็กครับ อันนี้กิ่งใหญ่เห็นไหมครับ อ่านะครับ ดอกสวยๆครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ดูดอกตรงนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้เขาออกรากแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆครับ